บัดนี้มาเบิ่งเลขของความฝันแม่ไรนะครับ ความฝันแม่ไรของงวดวันที่ 16 นะครับ 16 มิถุนายนนะครับผม 16 มิถุนา 67 นะครับ ก็คือเป็นความฝันของแม่ไรเด้อ อันนี้ของแม่ไรนะครับผม อันนี้ของแม่ไรเด้อครับผม อันนี้ของแม่ไรเนาะ นี่ครับของแม่ไรครับผม แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ อันนี้ความฝันนะครับ ความฝันของแม่ไร บัดนี้มาเบิ่งเลขปู่ชีปะขาวนะครับผม เลขปู่ชีปะขาวนะครับ เลขปู่ชีปะขาวของงวดวันที่ 16 นะครับ 16 ย้ำ 16 มิถุนายนนะครับ หรือสิเอาไปเล่นเพื่อนบ้านก็ได้เด้อครับ เพื่อนบ้านก็คือฮานอย ลาว หรือของเพื่อนบ้านนั่นแหละครับผม อันนี้เลขของปู่ชีปะขาวนะครับ ของงวดวันที่ 16 มิถุนายนนะครับผม อันนี้ของแม่ไรเด้อครับผม วันนี้น้องมินก็จะเอาคลิปลง เพราะว่าคลิปมันอันนี้เนาะ คลิปมันต้องตัดนะครับผม มันหลาย บัดนี้น้องมินก็ขออนุญาตลงเวทีก่อนเด้อครับ เพราะว่าจะตัด เพราะว่ามีแม่ๆ FC เพิ่นโทรมาถามว่าน้องมินตัวเลขที่ไลฟ์สดมื้อนั้นแม่คือบ่เห็นชัด ก็เลยมาถ่ายไลฟ์สดให้ใหม่ เพราะว่าตัวเลขอาจจะเคลื่อนอาจจะอะไรก็ อันนี้เป็นของน้องมินนะครับ อันนี้เป็นของน้องมินนะครับผม เป็นเลขทั้งความฝัน ทั้งตามคณาฤกษ์ของตามพระศุกร์พระเสาร์พระอาทิตย์นะครับ ตามฤกษ์พระศุกร์จะทับพระเสาร์ พระเสาร์จะทับพระอาทิตย์ เพราะว่าเลขมันจะติดมาด้วยกันนะครับ 6 กับ 9 จะมาพร้อมกัน 1 กับ 0 จะมาพร้อมกัน และอย่าลืมว่า 1 กับ 7 ตัวเดียวกันเด้อแม่ๆ 6 กับ 9 ตัวเดียวกันนะครับ บัดนี้น้องมิ้นก็ขออนุญาตลงเวที คลิปจะบ่ได้เสียเวลานะครับ แม่ๆ จะบ่ได้เสียเวลาเบิ่ง สาธุ ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยเงินทอง ปรารถนาสิ่งใดขอให้สำเร็จ ชัยยะบารมีเปิดทุกประการ อะกะนะงะอะสังวิสุโลอุอะภุพะ สาธุ ขอบารมีนาคานาโคนาคี และองค์กษัตริย์นาคาธิบดีทั้งเก้า และแห่งลุ่มน้ำน้ำโขงเมืองล้านนาเมืองขอมทุกพระองค์ ในนามลูกหลานพระกุมารเจ้าชายฟ้าหุ่งแห่งเมืองรัตภานคร ขอเบิกทรัพย์ ขอเบิกบุญจากบารมีท่านตาท่านยายและตระกูลพระวงศาทุกๆ พระองค์ สาธุ